ไม่มีคำว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกลจากหัวใจคนของพระองค์ ถ้าเรารักพระเจ้าแท้จริงต่อให้พระองค์ไกลขนาดนั้นเราก็จะไป และจริงๆพระเจ้าอยู่ไกลจากเราไหมไม่เลยไกลหรือไม่ไกลใจของเราเป็นตัวกำหนด ใจของเราเป็นตัวกำหนดวันนี้เราจะรักพระเจ้าก็บอกเอเมนเอาเลยเราก็อยากเราก็รักเจ้าอยู่แล้ว เราสามารถเข้ามาหาพระเจ้าเพียงแค่ตัดสินใจรักพระองค์ในแค่เสี้ยววินาทีเราก็สัมผัสกับพระองค์แล้ว นี่คือคำว่ารักพระองค์สุดใจ นี่แหละพระเจ้าอยู่มองที่ใจคนองค์ก่อนพระเจ้าไม่ได้มองที่การกระทำแม้การกระทำภายนอกเป็นสิ่งที่ดีนะแต่พระเจ้ามองดูหัวใจแท้จริง วันนี้ เราไม่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมเพตุบายเราไม่ต้องสร้างอะไรวิจิตรพิสดารวิสมาราอะไรมากมายในการเข้ามาหาพระเจ้าเข้ามาแบบเรียบเรียบง่ายๆจากหัวใจของเรา พูดคำง่ายๆไม่ต้องใช้ศัพท์แสง พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงสถิตอยู่ในฟ้าสวรรค์ลูกขอมานบนอบต่อพระองค์ไม่ต้อง ถ้าคำนั้นมันอยู่ในวิมานฟ้าอากาศพูดง่ายๆพระเจ้าลูกเป็นคนบาป ลูกเลวมามากแล้ว บอกพระองค์เลยพี่น้องคิดว่าคำไหนคำไหนแตะใจพระเจ้ามากกว่าคำไหนแตะใจพระเจ้ามากกว่า เหมือนคนเข้ามาหาเราเวลาเขาทำผิดกับเราว่าคุณต้องรู้นะ จริงๆเนี่ยผมก็ผมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยจริงๆจริงๆคุณนะสร้างปัญหากับผมก่อนยังไงก็ตามผมก็ยกโทษให้คุณแล้วกันเราก็เจ้าเจ้ากันกันแล้วกัน กับพูดว่าโทษที ผมเนี่ยทำผิดกับคุณร้ายแรงมากอภัยผมเนี่ย ผมอาจจะงี่เง่าไปหน่อย บอกเขาไปเลยตรงๆคำไหนแตะใจมากกว่า คำหลัง พูดจากใจกับพระเจ้า ครั้งสุดท้ายท่านพูดจากใจกับพระเจ้าเมื่อไหร่ ท่านพูดแบบฟอร์มท่านอธิษฐานเป็นแบบฟอร์มมานานแล้ว ท่านเคยชินกับเพราะว่าเราอธิษฐานมานานแล้วท่านมีกฎของการอธิษฐานห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้วก็แล้วแต่จะกี่นิ้วก็แล้วแต่ มันไม่ต้องเรียงตามนิ้วเลยครับมันไม่ต้องเรียงตามนิ้วนิ้วมันเป็นแค่ทำให้เราไม่หลงลืมว่าโอเคเราไม่ควรลืมอธิษฐานสิ่งต่างเหล่านี้ หลายครั้งกฎระเบียบ ครอบเราจนเราไม่ได้ สะท้อนออกมาจากใจกับพระองค์อย่างแท้จริง วันนี้ขอให้ พระเจ้าพาเรา ไปถึงใจของพระองค์สัมผัสใจของพระองค์ มีใครกี่คนอยากเป็นเหมือนยอห์นจริงๆ ที่บอกว่าพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์สัมผัส สัมพันธ์สนิทกับพระองค์ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไปชูมือขึ้นสิครับ พี่น้องอธิษฐานวันนี้สั้นๆก่อนที่เราจะฟังเพลงต่อไป ว่าพระเจ้าพาข้าพเจ้าเข้าถึงความรักของพระองค์ด้วยใจข้าพเจ้าพูดกับพระเจ้าง่ายๆเลยครับไม่ไม่ต้องมีวิธีรีตรองเลยบอกกับพระองค์เลยข้าแต่พระเจ้าขออวยพรเราทั้งหลายวันนี้เมื่อเราฟังพระเจ้าของพระองค์ เราปรารถนาสัมผัสพระทัยของพระองค์ เราไม่ต้องการฟังข้อมูลความรู้ แต่เราต้องการฟังชีวิต ที่สัมผัสชีวิต ขอให้ถ้อยคำของพระองค์เป็นถ้อยคำที่พระยามสุดพระเจ้าเจิมอยู่ และนำมาซึ่งความประจักษ์แจ้งในวิญญาณจิต พาเราทั้งหลายบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์ พี่น้องบอกกับพระเจ้าด้วยใจของท่านว่าข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าคนของพระองค์บอกรักพระองค์ เราทั้งหลายรักพระองค์ ขอพระองค์สดับ ฟังเถิดพระองค์เจ้า ขอพระองค์รับฟังจากหัวใจคนบาปคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ ขอทรงโปรดให้เราสอนเราให้เราเรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีฟอร์มในการเข้ามาหาพระองค์เราไม่จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากเข้ามาหาพระองค์ เรารักพระองค์และรักพระองค์ ขอพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน สิ่งที่สอง มหาบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เพียงแค่ว่าให้เรารักพระเจ้าสุดใจ แต่สิ่งที่สองคือรักพระเจ้าด้วยสุดจิต คำว่าสุดจิตนั้นคือรักด้วยทั้งสิ้นที่เป็นตัวเรา รักพระองค์ทั้งสิ้นที่หล่อหลอม ในความเป็นเรา รักพระองค์มาจากบุคลิกลักษณะของเรา ไม่ว่าเป็นวิถีที่เราเดิน เป็นวิถีที่เราพูดเป็นวิถีที่เราชอบ เรารักสิ่งใดก็ให้สิ่งนั้น นำมาซึ่งการถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุด พี่น้องรู้เปล่าว่า คริสเตียนหรือผู้เชื่อ มีปัญหาในการบอกรักพระเจ้า พี่น้องเชื่อไหม เชื่อไหม ผู้เชื่อมีปัญหาในการบอกรักพระเจ้าแต่ผู้เชื่อไม่ค่อยมีปัญหาในการบอกปัญหากับพระเจ้า จริงไหม ผู้เชื่อชอบมาบอกปัญหากับพระเจ้า แต่เรามีปัญหาในการบอกรักพระเจ้า สังเกตคำอธิษฐานของเราสิ ในสามสิบประโยคของคำอธิษฐาน จะเป็นคำถามที่บอกปัญหาเสียยี่สิบแปด ประโยค และเราจะบอกพระองค์เพียงแค่สองประโยคว่าเออรักพระองค์นะ ข้าพระองค์รักพระองค์ขึ้นต้นและข้าพระองค์รักพระองค์ลงท้ายในนามพระเยซูเอเมน เราไม่ได้ใช้คำอธิษฐานเป็นเหมือนยันเบิกทาง หรือใบเบิกทางเหมือนคนที่ไม่เชื่อ แต่คำอธิษฐานของเราด้วยความรัก มันจะเคลียร์ทางให้ใจของเราได้ลื่นไหลไปกับพระเจ้า ขอให้ ทุกถ้อยคำ ที่ออกมาจากปากของเรานั้น สะท้อน คำพูด สะท้อนอากัปกิริยาที่บอกรักต่อพระองค์ ทำไมคนในโลกนี้ เขาไม่ได้มีปัญหาการบอกรัก แต่คริสเตียนบอกว่ารักพระเจ้า แต่เรามีปัญหาการบอกรัก กับพระเจ้าจริงๆ เวลาเรา พบกับคนที่เรารัก เราจะได้พูดแล้วดีแล้วที่เราเจอกัน ดีแล้วที่พบกันวันนี้ เราพูดแค่นี้ไหม ไม่ พี่บอกโอ้ ดีจังเลยที่เราพบกันจะได้ใช้เวลากันนานๆหน่อย ดีจังเลยที่เรามีโอกาสได้นั่งกินไอศกรีมด้วยกัน ดีจังเลยที่เรามีโอกาสได้นั่งกินพิซซ่าด้วยกัน อยากจะอยู่ใกล้ๆอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณจังเลย ถ้าดวงอาทิตย์ไม่ลับฟ้าเราคงนั่งใช้เวลาด้วยกันยาว ใช่ไหม นี่เวลาคน เวลาคนมีความรักต่อกันก็พูดคำแบบนี้ไหมเวอร์ไปไหมที่เขาจะพูดนี่เวอร์ไปไหม ไม่เลยบางคนเวอร์กว่านี้อีก น้ำเน่าแล้วยังสู้เราไม่ได้บางคน จริงไหมครับ แล้วทำไมเรากล้าพูดได้ บางทีเราเราแกล้งพูดได้ซ้ำไป แต่พระเจ้าที่เรา รู้จัก พระเจ้าจริงแท้เราต้องกล้าบอกกับพระองค์สิ พี่น้องลองดูประโยคเหล่านี้ เก้าประโยคเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าจะยกตัวอย่าง เวลาคนเนี่ย รักซึ่งกันและกันคำพูดที่เขาพูดเขาว่าไงเช่น ว่ากันว่าถอด square root นั้นมันถอดยากนะแต่ฉันว่าถอดเธอออกจากหัวใจฉันยากยิ่งกว่า จริงไหม พี่น้องดูคิดได้อย่างไรอ่ะคิดได้อย่างไรอ่ะ ถ้าคิดไม่ได้จะพูดได้อย่างไรก็คิดลงมาเสร็จแล้วคิดจนสามารถสรรหาคำแบบนี้ได้ เวลาเรารักพระเจ้าเนี่ย สุดจิตเนี่ย เราเคยคิดหาถ้อยคำแบบนี้ไหม ว่าถ้อยคำของเราจะซ้ำๆซากๆจริงไหม เราก็บอกเรา ขอให้เหมือนเดิมง่ายสุดเลย ถ้าคำอธิษฐานของเราในแต่ละวันนะไม่แตกต่างจากเดิมนะพี่น้องมีปัญหาครับจะบอกเลยมีปัญหาความรักกับพระเจ้า ประโยชน์ที่สอง ถ้าเธอเป็นโคลนฉันจะเป็นควาย จะได้จมปลักรักเธอตลอดไป พี่น้องดูก็คิดได้อย่างไรก็คิดได้อย่างไร โคลนกับควายมาเปรียบเทียบความรักตัวเองได้อะ นี่คิดไหม นี่คือความรักใช่ไหม ความรักมันพยายามอ่ะพยายามอ่ะพี่น้อง เราไม่รู้ว่าท่านพยายามขนาดไหน ท่านพยายามไหม เมื่อท่านบอกท่านรักพระเจ้า ประโยคที่สาม ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่กับหญิงสาว แล้วก็บอกว่าตัวเองตัวเองเปลี่ยนที่นั่งได้หรือเปล่า หญิงสาวถามว่าทำไม แล้วจะให้ไปนั่งที่ไหน ก็มานั่งในหัวใจของเรา จริงไหม มีกี่คนเคยเชิญพระเยซูพระองค์นั่งในหัวใจข้าพเจ้า เคยไหม